สวัสดีค่ะ วันนี้จริงๆแล้วอ่ะคลิปที่จะลงวันนี้เป็นคลิปที่แบบไปเที่ยวน้ำตกมา ซึ่งตอนนี้ตัวเองอยู่จังหวัดพัทลุง มาทำบุญให้พ่อแม่แล้วก็พี่น้องแล้วก็รวมถึงสามีด้วยที่เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ก็ แต่ว่าเกือบจะไม่ได้ลงคลิปเที่ยวเขาคราม เพราะว่าตัวเองอะเกือบจะขิดที่นี่เลย เกิดอุบัติเหตุตอนไปน้ำตก เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็พอไปถึงอ่ะ พอเราไปถึงที่น้ำตกอ่ะ วันนั้นก็บ่ายกว่าๆแล้วหลังจากทำบุญเสร็จแล้วแหละ หลานๆชวนว่าเออไปเที่ยวน้ำตกกันก็ไปไหนๆมาแล้วนานๆจะได้เที่ยว ก็ไปไปถึงก็ตามภาษาเราแหละ ชอบถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายนู่นนี่นั่นก็เออ ไปสำรวจด้วยว่ามันตรงไหนมันเล่นได้มันล่มลื่นอะไรบ้างเงี้ย คนก็พอสมควรเล่นกันอยู่เป็นจุดๆก็มีร้อนบ้างล่มลื่นบ้างอะไรเงี้ยเราก็ขึ้นไป เอ่อน้ำตกก็ไม่ดูแล้วไม่อันตรายมากนะมันน้อยก้อนหินก็ไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไรมีที่เดินที่อะไรก็เดินไปสำรวจถ่ายคลิปจนพอใจแล้วก็เล็งไว้แล้วเดี๋ยวว่าลงมาเล่นตรงนี้แหละมันเป็นแอ่งน้ำที่มีคนเล่นอยู่ สองสาม คนที่แรกอะแต่ว่าพอเขาเล่นกันไปสักพักเขาก็กลับบ้านกันเพราะว่าเขาอะไปกันนานแล้วอะไรเงี้ยเราก็เพิ่งไปถึง แล้วก็ เก็บ กระเป๋าเก็บโทรศัพท์เก็บอะไรเรียบร้อยวางไว้บนก้อนหินก็ลงไปเล่นน้ำ ก็เล่นอยู่คนเดียวแล้วก็เออขึ้นขึ้นจากน้ำมาก็ตะโกนเรียกหลานๆมาว่าเออมาเล่นตรงนี้เถอะเพราะว่าไม่มีใครแล้วเหลือแต่เราแล้ว เอออะไรเงี้ยก็ทุกคนก็กำลังจะขึ้นมาแต่ในระหว่างนั้นน่ะคือเราก็เล่นไปก็นึกจะเป็นห่วงกระเป๋าขึ้นมาว่าเออมันวางอยู่บนก้อนหินแต่มันวางอยู่ด้านหลังถ้าเรานั่งเล่นไปก็เป็นห่วงโทรศัพท์ห่วงอะไรแบบเนี้ย คือขึ้นไปหยิบกระเป๋าย้ายที่กระเป๋าดีกว่าเดี๋ยวมาวางไว้ด้านหน้ามันจะได้เห็นได้ชัดเจน ก็ปรากฏว่าตอนที่ขึ้นไปหยิบกระเป๋าอะ คือเราเหมือนจะ ก้าวพลาด คือมันขึ้นไปต้องก้าวไปอ่าก้าวขึ้นไปบนก้อนหินแล้วข้างขวามือมันก็จะมีกิ่งไม้สำหรับเหนี่ยวตัวได้แล้วก็ซ้ายมือเราก็เป็นก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ซ้ายมือก็ไม่ได้ห่างมาก ปรากฏว่าตอนที่เราก้าวไปเหมือนเราอ่ะจะจับ เหนี่ยวกิ่งไม้อ่ะไม่เต็มมือมันทำให้ตัวเราอ่ะเซพอเซปุ๊บหัวก็เลยคือล้มไปเลยอ่ะล้ม ก็เลยไปกระแทกกับก้อนหินณวิธีนั้นวินาทีนั้นน่ะ หลายอารมณ์หลากหลายอารมณ์มากใจหายแบบโอ๊ย ไม่รู้สารพัดอะไรที่จะคิดอยู่ในใจแต่บอกว่าเราจะเป็นอะไรไปไม่ได้เด็ดขาดในลักษณะก็คือวูบเหมือนหน้ามืดแต่ว่าพยายามแข็งใจแล้วก็อยู่นิ่งๆให้มันหายหายจากการหน้ามืดตาลายแล้วก็พยายามคือ อ่ายก คือยกหัวขึ้นมา คือเราไม่ได้บาดเจ็บตรงอื่น ยกเว้นว่ามันหัวกระแทกก็คิดว่า เออ มันเจ็บนั่นแหละ รู้สึกว่าเจ็บนั่นแหละ แต่คงไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่พอยกหัวขึ้นมาปุ๊บ ปรากฏว่าเลือดมันไหลแบบหยดติ๊ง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  เราก็โอ้โห เลือดไหลขนาดนี้เลยเหรอ สิ่งแรกก็คือ ใช้ชายเสื้อหยิบขึ้นมาเพื่อ อ่า เพื่อที่จะห้ามเลือดก่อน แล้วก็แข็งใจหยิบกระเป๋ารองเท้า แล้วก็จะเดินลงไปหาหลานๆที่เขารออยู่ข้างล่างใช่ไหม ก็แต่ตอนนั้นนะบอกตรงว่าเดินก็เริ่มจะแบบขาสั่น หน้าก็เหมือนจะมืดอะ แต่ว่ายังไงก็ต้องแข็งใจเดินลงไปหาเขา ไม่ไม่รอแล้ว คือเดินลงไปหาก่อน อ่า หลานๆก็กำลังขึ้นมาพอดี พอเห็นน้าสภาพนี้แบบต่างคนต่างตกใจมาก แต่เราก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรมาก เพียงแต่ว่าเออแค่ว่าเออหลานเขาเห็นเลือดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็พอดีพอลงไปถึงตรงนั้นก็มีน้องคนหนึ่งก็บอกหนูเป็นพยาบาล เขาก็เข้ามาดูแผล เขาบอกว่าแผลมันไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าเลือดมันไหลเยอะมาก ตอนนั้นก็เลยบอกว่าหลานบอกงั้นไปโรงพยาบาล ก็ไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น วันนั้นเราก็เอารถกันไปสามคัน ก็ อ่า ก็เลยบอกว่าคนที่ยังอยู่ก็เล่นกันไปต่อนะ เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ปรากฏว่าไปถึงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็พยาบาลบอกว่าแผลไม่ได้ใหญ่ แล้วก็เลือดมันก็หยุดแล้ว ก็ ก็ทำแผล ทำแผลแล้วก็กลับบ้านได้ แต่จริงๆเราอ่ะเป็นคนที่บอกว่าเลือด เลือดไหลแล้วมันหยุดยาก แต่กลับมาถึงบ้านก็ยังมีเลือดไหลอยู่เป็นระยะระยะ ก็ทำแผลใหม่ไปสามรอบกว่าจะห้ามเลือดหยุดจริงๆก็คือตอนสามทุ่ม แต่ถามว่ามันไหม มันก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย เขาก็ให้อ่าตัวใบสังเกตอาการมาเผื่อจะกระทบกระเทือนสมองอะไรเงี้ย ก็ให้ยาพารามา ก็มาประคบเย็น แต่ตอนเนี้ยวันที่จะทำคลิปเนี้ยคือวันที่สามแล้ว ตอนนี้ก็มีบวม มีตาบวม แล้วก็เนี่ยแผลมีนิดเดียว แล้วก็หน้ามีรอยถลอกนิดนึง แต่จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เราคิดหลายๆอย่าง ใจหายมาก บอกตรงๆเลยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิดอ่ะ เสี้ยววินาทีเดียวต่อให้เราระมัดระวังมากแค่ไหนอ่ะ ในเมื่อมันจะเกิดอ่ะ แต่เราคิดว่าบุญของเราก็ยังมีอีกเยอะมากที่ว่าเราไม่บาดเจ็บมากไปกว่านี้ แล้วการที่ล้มคือก้อนหินที่มันอยู่ระยะ ระยะที่ไม่ได้ไกลมาก คือมันก็กระแทก แต่ถ้าระยะห่างที่เราล้มแล้วเราล้มทั้งยืนลงไปอ่ะ ถ้าหัวฟาดลงไปแรงๆอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่คิดได้ตอนนั้นคือเป็นห่วงลูกมากๆ ก็สั่งหลานๆว่าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องลงไลน์กลุ่ม ไม่ต้องลงอะไร เพราะไม่อยากให้ลูกรู้ ลูกอยู่กรุงเทพ ตัวเองมาคนเดียว ไม่อยากให้เขาเป็นห่วงแม่ ไม่อยาก ไม่อยากให้เขาคิดวิตกกังวล เพราะว่าเหมือนว่าเขาเสียพ่อไปแล้ว เราอะต้องอยู่เป็นเสาหลักให้เขา แล้วเรามาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ แล้ว <tsk> แบบเหมือนเป็นเราก็รู้สึกเป็นห่วงมาก ก็เลยไม่ได้บอกลูก แล้วสิ่งที่คิดได้ก็คือว่าเหมือนแบบชีวิตเราเนาะ เหมือนเขาให้โอกาสเราอะที่จะสามารถดำเนินชีวิตต่อโดยที่ว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายอะ มันก็เลยทำให้คิดว่าเออเราควรใช้ชีวิตต่อด้วยความไม่ประมาท ทำบุญสุนทานกันเยอะๆ เผื่อบุญจะได้ช่วยรักษาเรา ก็เนี่ยมาเล่าให้ฟังก่อน จะได้เป็นอุทาหรณ์ว่าไม่ว่าเราจะเหยียบจะย่างจะก้าวไปตรงไหนอ่ะ มันต้องอยู่ในการที่แบบว่าระมัดระวังให้มากที่สุด เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันชั่วเสี้ยววินาทีเดียวจริงๆเลยอ่ะ ก็มาเล่าให้ฟัง แล้วก็ไปดูคลิปที่ไปถ่ายเที่ยวมา เกือบจะไม่ได้ลงซะแล้ว เออ ก็ยังดี ยังดีว่าตัวเองเป็นแค่นี้ เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ
เออเองเลยเดี๋ยวได้ไม่นั่นเนี่ยนี่ก็เดี๋ยวได้ยิน
ได้มาเดี๋ยวก็ค่อยเลยกันมา พ้นมาเลย
มาเนี่ยกินกวนเนี่ยบอกว่า
โอ้
มาเด็กเด็กเด็กกูจำได้เลยเด็กตรงกลางเหมือนกันรถมารถอกโลลุงเจี๊ยบว่ะนั่งกันอกโลนั่งด้านนางก็พามาเที่ยวก็แบบ
นู่นมาที
กี่ปีแล้วตั้งแต่อยู่ปะต้มนู่น
นี่ยังเข้าใจว่าน้ำตกโคกรามอยู่ตานุ่นนู่นนึกว่าอยู่ตานุ่น
ก็โปรอะไรกี่มิ้นเหรอไอ้คนหนังรถอยู่
มัน
อ๋อตอนนี้เขาขายทองกันเลยกันเลย
อ๋อ
คนเยอะอยู่นะ
มีคนมีคนมีคนขายขายขายกล้องเลยไงมีคน
ส้มตำแน่นอน
คนมาก็แบบ
โอ้คุณนี่เปื่อนกูลบเร็วเลยป่านนี้
ดีเลย
เราเพิ่งมาครั้งแรก
เรียกแต่เรา
อุทยานแห่งชาติ
นี่มาเที่ยวน้ำตกเขาครามนะคะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า น้ำตกเขาคราม อย่างน้ำไม่เล่นไหมวะ ย่อ โอ้ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะปลาอ้วนแต่ว่าปลาเอ็น
เราอวดเราอวด
น้ำก้นเลย ปลาเองปลาเอ็นดีเซลแต่ได้นะ เหมือนกันเลยปลานี่แต่ว่าไอ้ลูกเดียวว่าเลย
กินได้ไหม
ต้องกินกันแต่ว่า
ได้แป้งเลยนี่แต่ก็
ก็อนุรักษ์
นี่รักกันเลย
อนุรักษ์ ห้ามจับ
เมื่อก่อนเราวัยรุ่นเราอย่างนั้นอยู่ด้วยแต่ก่อนที่รักเราว่า ช่วยกันให้อาหารว่าอยากไก่จับอันนี้
ไม่แต่แต่ยังต้องคิดว่านั่นก็แบบ
อ่าแล้วต้องเดินก็ต้อง
ก็เอาไป
ถ้าบอกวันมันกับยิงเลย
ไอ้ฟังมันฟังเลยนะ
ปลามันหนาเลย ปลามันหนาเลยก็ไม่ต้องเกิดไปไหม
อ๋อไป
เกิดอะไรก็
ไป ไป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  บึ้นบึ้น
อย่าไปดึงอย่าไปดึง ไม่ดึงไม่ดึง
เฮ้ย
เฮ้ยกลัวดิ
ลงอ่ะ
กลัวดิ
กลัว กลัว
กลัวดิ
ไม่กลัวหรอก
ขึ้นแบบนี้เหรอ มาไหม เขาเล่นอยู่ไหม
เป็นคนนั่งอยู่ตรงนั้นไปแลกคน เห็นมีคนนั่งอยู่แต่ไม่รู้เขาเล่นได้หรือเปล่า
ไหวไหม ไหวไหม
เดินไหวโอ้ยลูกนักกีฬ
ไหว
ไหวเหรอไหวไหม
า ไหวก็บอกก็เร่ง
ไหวไหม
ก็เร่งกำรุตายก็ เดินไหวไหมไหว
เดี๋ยว ให้ลุงอุ้มเนาะ หาลุงอุ้ม ไปตู้เลย ตู้อยู่
เดี๋ยวค่อยลงมาให้อาหารปลาไหม
หาน้ำตก
หมา ยิ้มไม่แล้ว น่ารักจังเลย น้ำ
ร้อนนะเนี่ยตรงเนี้ย
น้ำมันน้อยตรงตรงงูเลยกับไม่ร้อนเดี๋ยวเดียว
น้องลงตรงไหนน้อง
แต่ตรงนี้ต้าแลหน้าลงอยู่แต่มันร้อนนะ
ร้อน
อ่ะ
ไม่งั้นไปเล่น
มาน้ำตก
ไม่งั้นไปเล่นตรงนู้น
ข้างหลังว่า
เฮ้ย มีฝรั่งยัง ไม่รู้หนังนั่นหนังบ้านนี่เลยนะ
อืมนู้นู้นะ
เออ
บายนะ
เอาไปต่างน้อยอ่ะ
เนี่ยเดินไปทางนี้ เดี๋ยวลงแรกก่อน อืม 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 น่าเล่นจังตรงนี้นะ เออตรงนี้น่าเล่น เออ แต่ข้างบนนู้นไม่มีแล้วใช่ไหม อ๋อ